เกิดพี่กัน ไปเร็วเร็ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ยาวยาว
ช่วยไม่ได้ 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 พ่อเป็นนักร้อง ทุกคนเป็นนักร้อง เพลงมันก็เลยเพราะ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
อธิษฐานเลยลูก
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอให้ละคร ชื่อยังไม่มีชื่อเรื่องของเรานะครับ โด่งดังโด่งดังเรตติ้งพุ่งกระจุยกระจายเลยนะครับ ผมแปดเก้าไปเลยนะฮะสิบไปเลยนะครับ ผมแล้วก็ขอให้แฟนๆทุกคนชื่นชอบละครของเรานะครับขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงครับ
ขอให้ลูกโด่งดังสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็คงความเป็นมหาชนแบบนี้ตลอดไปไม่เสื่อมคลายนะลูก
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
Happy birthday to you มีการให้จังหวะด้วยว่าให้ร้องช่วงไหนเจ้าของวันเกิด
มหาชนจริงๆ
มหาชน
ยอด อันนี้เรื่องแล้วเหรอฮะชอบชอบตรง
หายไวๆนะ
หายแล้วครับใส่ชุดเล่นละครเฉยๆใส่ชุดเล่นละครครับผมไม่ได้
ไม่นี่นี่กำอันนี้กำลังจะป่วย